สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Ace ช่องที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวรถยนต์ยอดนิยมและเจาะลึกรายละเอียดต่างๆของรถยนต์จากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชื่นชอบรถยนต์และอยากอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์อเนกประสงค์ขนาดเล็กที่มาแรงในปี 2025 นั่นก็คือ Jeep Renegade 2025 รถยนต์ที่ผสานความเป็นออฟโรดและการใช้งานในเมืองได้อย่างลงตัว ใครที่เป็นสายลุยแต่ยังอยากได้ความคล่องตัวในการใช้งานประจำวัน ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ Jeep Renegade 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ที่ยังคงเอกลักษณ์ความดุดันตามแบบฉบับของ Jeep แต่ก็มีการปรับโฉมให้ดูทันสมัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าแบบ 7 ช่องที่โดดเด่นไฟหน้าเลดทรงกลมที่ให้ความรู้สึกทรงพลัง และกันชนหน้าที่ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Renegade 2025 ได้รับการปรับปรุงให้มีความสะดวกสบายและมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น วัสดุภายในเป็นแบบพรีเมียมเบาะนั่งนุ่มสบายรองรับการเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมือง หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบ Infotainment Uconnect รุ่นล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางที่แม่นยำ ใต้ฝากระโปรง Renegade 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.3 ลิตรเทอร์โบ 4 สูบให้กำลังสูงสุด 177 แรงม้าแรงบิด 210 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพพื้นผิว ทั้งโหมดออฟโรด โหมดทราย โหมดหิมะ และโหมดธรรมดาทำให้คุณพร้อมลุยในทุกเส้นทาง นอกจากนี้ Renegade 2025 ยังมีฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ครบครัน เช่นระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีวัตถุตัดหน้า ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยจอดอัตโนมัติทำให้ทุกการเดินทางปลอดภัยและมั่นใจมากยิ่งขึ้น ด้านราคาของ Jeep Renegade 2025 ในตลาดประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ 1,250,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อพิจารณาจากสมรรถนะและอุปกรณ์ที่ครบครันขนาดนี้ เพื่อนๆคิดว่า Jeep Renegade 2025 คันนี้น่าสนใจแค่ไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Ace ไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ